สวัสดีครับสวัสดีพี่ๆคนรักพระเครื่องทุกคนครับวันนี้ร้านจันเจาพระเครื่องมีพระบ้านๆมาแบ่งปันครับสนใจองค์ไหนชอบองค์ไหนสามารถโทรมาปิดกับเราก่อนได้ที่เบอร์0 9 0 6 9 3 0 5 0 7หรือว่าจะเป็นที่ ID ทีไลนะครับ pao 041238ร้านเรามีบริการเก็บปลายทางนะครับไม่มีการบวกเพิ่มไม่ว่าจะโอนหรือว่าเก็บปลายทางครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไปด้วยนะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดค,คลิป EP ต่อๆไปและเป็นกำลังใจให้ร้านจันเจ้าผ่าเครื่องครับมาชมกับองค์ที่หนึ่งกันเลยครับเหรียญหลวงที่เหรียญที่หนึ่งหลวงพ่อเอียวัดบ้นดานด่านวิเ่เก่าเก่าสวยสวยเลยเวิ่งหลวงพ่อเอียครับนี่ครับ เอียวัดบ้านด่านเก่าๆสวยๆคมๆนะครับพี่นี่ครับสวยๆเลยพี่นี่หลวงพ่อเอียวัดบ้านด่านนะพี่เก่าๆสวยๆวยเลยครับนี่ครับหลวงพ่อเอียวัดบ้านด่านของเราห้าร้อยบาทครับ เหรียญต่อมาเหรียญหลวงพ่อคูณปริสุทธิ์โทปีหนึ่งสองนี่พี่เก่าๆสวยๆเลยพี่หลวงพ่อคูณนะพี่นะนี่ครับหลวงพ่อคูณปริสุทธิ์โทอพี่ขอราชสีมาครับเก่าๆสวยๆเลยพี่นี่มีลายจานด้วยนะพี่นันี่ เก่าๆสวยๆเลยครับหลวงพ่อคูณปริสุทธิ์โปีหนึ่งสองครับนี่นี่ครับสวยๆคมๆเลยพี่เหรียญหลวงพ่อคูณพอเอาห้าร้อยบาทครับเหรียญต่อมาครับเหรียญหลวงพ่อแดงวัดเขาบนได้อิกครับนี่บล็อกสายฝนนะพี่นะเก่าๆสวยๆเลยี่นี่ครับ หของพัดแดงวัดเขอมได้อิดครับเก่าเก่าสวยๆเลยพีนออยน่นี่ครับออกสายฝนนี่ครับเก่าเก่าสวยๆเลยพี่นี่หของพัดแดงวัดเขอมได้อิดเรนนี่บอกเอาห้าร้อยบาทครับ เหรียญต่อมาเหรียญหลวงพ่อม่วงครับหลวงพ่อม่วงวัดบ้านทวนพิมพ์หน้าหนุ่มนะพี่นะนี่เก่าๆสวยๆเลยพี่นี่ครับหลวงพ่อม่วงครับวัดบ้านทวนนะพี่เก่าๆสวยสวยนะครับนี่ครับเก่าๆสวยๆเลยพี่นี่ ม่วงครับบัม่วงวัดผ่านทวนนีของเอาห้าร้อยบาทเหมือนกันครับเหรียญต่อมาครับพอท่านเขียววัดหลงมนีมีสองห้าหนึ่งสามครับนี่วีสวยๆเลยี่นี่ครับดูครับเาเกวสวยๆเลยี่หน้าคมๆนะครับี่ครับนี่ครับดูครับ พอท่านเขียววัดตรงมนนะพี่นะเก่าเสวยๆวยเลยครับพอท่านเขียวเงาห้าร้อยบาทเหมือนกันครับเหรียญต่อมาครับเดี๋ยวหลวงพ่อทองสุกนีวัตตนดหลวงครับสองสี่เก้าสองเก่าเก่สวยสวยเลยพี่หลวงพ่อทองสุกครับนี่หน้าคมคมนะครับสวยสวยเลยพี่นี่ เก่าเก่าสวยสวยเลยพี่นี่พ่อทองศกรับเรือนี้ผมเอาห้าร้อยบาทเหมือนกันครับเรียต่อมาครับเสมาปุดทวดพี่หลังพระอาจารย์ทิมนี่เก่าเก่าสวยสวยเลยพี่น่ครับเสมาปุดทวดครับเก่าเก่าสวยๆวเลยพี่ นี่ครับเกเกาสวยๆเลยวเหย่ยนี้บอกเอาห้าร้อยบาทเหมือนกันครับเหรียญต่อมาครับเสีมาปวดท่วนกนรับผ่าปากหลังบ้าจานทิมนี่ออกเกาสวยๆเลยว่นี่ครับออกเกาสวยๆนะครับ นี่ครับสวยๆเลยพี่นี่ครับใส่มาผูกทวดผมเอาห้าร้อยบาทเหมือนกันครับต่อมาเหรียญรมครับหลวงพ่อโสธรในวี่สองสี่หกศูนย์ี่เขาเก่าสวยๆเลยพี่นี่นี่ครับดูครับ เก่า,เก,าเก่าสวยสวยเลยไหมครับเหรียญอามลวงพ่อโสธรวเก่าเก่าสวยสวยเลยนี่ครับผมเอาห้าร้อยบาทเหมือนกันครับเหรียญต่อมาครับเหรียญหลวงปู่เผือกวัดทองนบพคุณ เก่าเก่าสวยสวยเลยเหลวงปู่เผือกนี่ครับสวย,ยวสวยเลยพี่เก่าสวยสวยเลยมีหมูนะยครับเนี่สองสี่หกสามครับเก่าเก่าสวยสวยเลยพี่นี่ครับหลวงปู่เผือกครับพี่ หลวงพ่เพื่อหลวงเอาห้าร้อยบาทเหมือนกันครับต่อามาครับเหรียญหล่อหลวงพ่อทาวัดพเนียงแตกไปนี่ครับสวยๆเลยพี่นี่สวยๆนะครับหลวงพ่อทาวัดพะเนียงแตกเหรียญหล่อครับโบเก่าสวยๆเลยพี่นี่ครับเหร,ร,ร,รียญหลวงพ่อทาเอาห้าร้อยบาทเหมือนกันครับ ต่อามาครับเหรียญหลวงพะทองครับรบ้านนอนยางจังหวัดอุดรดครับเก่าเก่าสวยสวยเลยเ่นี่ครับนี่ครับเก่าเก่าสวยสวยเลยพี่หวัดอุดรธานีครับนี่ครับ,รบเก่าเก่าสวยสวยเลยี่ หลวงพ่อทองเอาห้าร้อยบาทเหมือนกันครับเหรียญต่อมาครับเหรียญหลวงพ่อกลวยหลังหันโนมานครับมีเก่าเก่าสวยๆเลยพี่หลวงพ่อกลวยนี่ครับนีบีเก่าเก่าสวยๆเลยบีนี่นี่ครับหลังหันโนมานครับเก่าเก่าสวยๆเลยครับ สองห้าสองหนึ่งนี่บย์เดี๋ยญหลวงพะโกยมเอาห้าร้อยบาทเหมือนกันครับเหรียญต่อมาเบยเหรียญหลวงพ่อสุดเสือเพ่นครับนี่เก่าเก่าสวยสวยนะเบหลวงพ่อสุดเสือเพ่นนี่นะครับหลพอสุดเก่าเาส,สวยสวยนะครับหนึ่งปีหนึ่งเจ็ดเวนี เก่าสวยสวยด้วยวินะครับเหรียญหลวงพ่อสุดผมเอาห้าร้อยบาทเหมือนกันครับเหรียญต่อมาครับพร,พ,รพระพุทธเหรียญพระพุทธรูกพระวัดไชยโยด้วยวิเก่าเก่าสวยสวยด้วยวิพระพุทธรูปกัระัยโยสองสี่หกหนึ่งวิ นี่ครับดูครับพี่เก่าเก่าสวยสวยเลยพี่นี่ครับออกเก่าสวยสวยเลยพี่นี่ครับนี่ครับดูครับพระพุทธรูเมาห้าร้อยบาทเหมือนกันครับต่อมาครับเป็นเหรียญรครั้งหลวงพ่อกเกษมมีเก่าสวยสวยเลยพี่สองห้าหนึ่งหกนี่ครับ รักคั้งหลวงพ่อกเกษมนี่ครับหกเก่าสวยๆเลยวหมครับ่ยากไปหกเก่าสวยๆเลยครับสองห้าหนึ่งหกมีจรักครั้งหลวงพ่อกระเมอเอมาอห้าหหร้อยบาทครับนีต่อมาครับหลวงพ่อลุงวัดท่ากระบ,บืออีก เก่าเก่าสวยสวยเหมือนกันครับพี่นี่หลวงพ่อลุ่งครับนี่ดูครับสวยสวยพี่เก่าเก่าเลยครับนี่ครับสองสี่แปดสี่ครับพี่หลวงพ่อลุ่งวัท่าเบือประมาณห้าร้อยบาทเหมือนกันครับ เหรียญต่อมาครับเหรียญหลวงพ่อแจ่มนี่ครับวัดปังแดงเหนือท่าเรือยุทธยาหลังสิงห์พี่นะนี่ครับสวยๆเลยพี่น่าคมๆเลยครับนี่ครับสวยๆเลยพี่นี่เหรียญสิงห์ก็พี่นี่ครับ สองห้าศูนย์แปดสวยๆเลยพี่ใน๋วลวงพระแจมมมมางห้าร้อยบาทเปมนกนครับ <c oughs> ต่อมาครับพระปิดตาหลวงพ่อแก้วเกษาโรนี่กเก่าสวยๆเลยพี่ปิดตาพ่อแก้วครับนี่ครับคมๆเลยพี่มือคมๆประสอบคมๆนะครับนี่ครับ ตาพ่อแก้วนี่ครับนี่ครับสศสวยเลยพี่มตาพ่อแก้วเอาห้าร้อยบาทเหรียนต่อมาครับเก้าเหลี่ยมอาจารย์ฟันอาจารย์โลมีสองห้าหนึ่งเก้าครับเก่าเก่าเลยวี่นี่อาจารย์ฟันครับ หน้าคมๆคมครับตาคมๆเลยนี่ครับสวยๆเลยพี่นี่ครับวัดคุทุมพรครับตองเก่าสวยๆเลยพี่นี่ครับเนี่ยหละจานฟันเบาๆห้าร้อยบาทเหมือนกันครับ สนใจองคไหนชอบองค์ไหนสามารถโทรมาพิจารณ้เลยนะพี่นะที่เบอร์0906930507หรือจะเป็นที่ idline pao041238 นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไปด้วยเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปและเป็นกำลังใจให้ร้านจันเจ้าพักเครื่องวันนี้ร้านจันเจาพักเครื่องขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ